สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสินค้ามาแนะนำค่ะ ปุ๋ยน้ำหมักปลาสูตรเข้มข้นจากปลาทะเล ผสมไคโตซานและน้ำส้มควันไม้ค่ะ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ชนิดน้ำสูตรเข้มข้นที่ได้จากการนำปลาทะเลที่เป็นผลพลอยได้จากโรงงานผลิตปลากระป๋องค่ะ มาหมักกับกากน้ำตาล จุลินทรีย์และสารเร่งเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการย่อยค่ะ ประโยชน์ที่ได้นะคะ ก็จะไปช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการหมักค่ะ ในการทำปุ๋ยหมักค่ะ แล้วก็จะทำให้ต้นไม้โตเร็ว ดอกสวยแล้วก็ผลดกค่ะ ในส่วนของวิธีการใช้นะคะ จะใช้ได้กับพืชทุกประเภทค่ะ ทุกชนิดค่ะ พืชดอก พืชสวน ไม้ผลนะคะ หรือว่าใช้ผสมในการทำหัวเชื้อปุ๋ยหมักค่ะ แล้วก็ผสมในหัวเชื้อเห็ดนะคะ วิธีการใช้ในกรณีที่เป็นการฉีดพ่นทางใบนะคะ จะใช้น้ำหมัก 1 ลิตรต่อน้ำ 100-150 ลิตรค่ะ ใช้พ่น10 ครั้ง 10 วันต่อครั้งนะคะ แล้วก็ในกรณีที่ใช้ราดรดลงดินนะคะ จะใช้น้ำหมัก 1 ลิตรค่ะ ต่อน้ำ 50 ลิตรค่ะ ในส่วนนี้นะคะจะใช้แค่ปีอย่างน้อยหนึ่ง6 ครั้งค่ะ แล้วก็ผสมในขี้เลื่อย หรือว่านำไปผสมในกองของปุ๋ยหมักนะคะ จะใช้อยู่ที่ปริมาณ500 ซีซีค่ะ ผสมเจือจางกับน้ำ 20 ลิตรค่ะ แล้วก็ผสมกับวัสดุที่ใช้นะคะ อีก100 กิโลกรัมค่ะ ก็จะทำให้เกิดประโยชน์แล้วก็คุ้มค่าที่สุดค่ะ ในส่วนของราคานะคะ จะตกอยู่ที่ราคาปริมาณลิตรละ 25 บาทค่ะ ก็จะมีขนาด 3 แกลลอนนะคะ ก็จะมีแกลลอน 1 ลิตรค่ะแกลลอน 3.5 ลิตรค่ะ แล้วก็แกลลอน 8 ลิตร ราคาก็จะตกอยู่ที่ 200 บาทค่ะ ปุ๋ยน้ำหมักปลาทะเลใช้แล้ว ดี เยี่ยม อย่าลืมมาอุดหนุนสินค้าของเรากันนะคะ ขอบคุณค่ะ